อ้อมรู้จักแบรนด์อาวียองซ์นะคะด้วยการแนะนำจากคุณแม่และก็น้องชายนะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ ต้องพึ่งหมอตลอดนะครับ
ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนกมีปัญหาผิวที่แบบแย่มากๆนะคะ
สิวเต็มหน้าเลยนะครับไม่อยากให้เขาทัก
จากการที่เราทำงานเยอะนะคะ มีความเครียดนอนดึกนะคะ
เวลาเจอใครเนี่ยเราแทบจะไม่อยากมองตาใครนะครับ
เราอยากจะลองเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างนะคะ
เกือบจะต้องเข้าคลินิกแล้ว แต่ว่าก็โชคดีนะคะว่าได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์อาวียองซ์
ทำให้เป็นจังหวะที่ดีค่ะได้มาศึกษาแล้วก็ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้อย่างจริงจังค่ะ
พกติดตัวตลอดตอนไปเที่ยวทะเลหรือไป backpack นะครับไม่ขาวไม่วอกปกป้องได้จริงนะครับมลภาวะ blue light
ผลิตภัณฑ์ ซี ทู จี นะคะ บำรุงผิวเรานะคะ ลึกลงไปในระดับยีนนะคะ
อาวียองซ์ กลูต้าออเรนจ์นะคะยิ่งเวลาที่เรานะคะเจอกับแสงแดดนะคะจะสังเกตได้เลยว่าผิวของเรามันสดใสขึ้นนะคะซึ่งอ้อมก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
พอทานผลิตภัณฑ์ Perfect Radiant แล้วเนี่ยมันทำให้ผิวเรานะคะ ผิวขาวอมชมพูนะคะ มีเขาเรียกอะไรอะดูเหมือนแบบมีเลือดฝาดอะเจอลูกค้าหรือเจอใครก็มีแต่คนทักนะคะ ว่าไปทำอะไรมา
อย่างเซรั่มวันเนี่ยนะครับเป็นนวัตกรรมที่ล้ำมากนะครับเป็นระดับสเต็มเซลล์
เขามีความเป็นคอลลาเจนแบบผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโมเลกุลที่เล็กมากๆสามารถดูดซึมเข้าไปได้เลยตั้งแต่ สามสิบ นาทีแรกนะคะ
ผมเข้าใจเลยครับว่าถ้าหากว่าสุขภาพเราดีผิวเราดีเนี่ยเราจะรักตัวเองนะครับ
หลงรักตัวเองเราก็ชื่นชมยิ้มให้กับตัวเองได้ในกระจกทุกๆวัน
เนียนขึ้นเด้งขึ้นฟูขึ้นนะคะคืออ้อมเรียกเขาว่าเป็นความสวยพกได้เพราะว่าอ้อมพกเขาไปทุกที่จริงๆนะคะ
ตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้ก็ใช้มาโดยตลอด เจ็ด ปีแล้วค่ะ
ชอบทั้งสองตัวเลยครับอย่าหาว่าผมเป็นผู้ชายหลายใจนะครับ
แบรนด์ อาวียองซ์ เนี่ยนะคะจริงๆเขาอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท ยูนิลิเวอร์ นะคะ
ตื่นเช้ามาเราจับหน้าเราเราล้างหน้าเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหน้าเราเด็กลง
สามีนะคะชมทุกๆวันเลยค่ะว่ายิ่งเวลาผ่านไปนะคะ เรายิ่งดูดีขึ้นสดใสขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะอ้อมจึงเลือกแบรนด์ อาวียองซ์ นะคะให้มาเป็นตัวช่วยอ้อมในการที่จะปรับลุคค่ะแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ
จริงๆประสบการณ์เนี้ยมีบ่อยมากนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่รู้จักผมมาเป็นสิบปีเขาจะบอกว่าค้อนทำไมยังดูเด็กเหมือนเดิมเลย
จนเขาเองเขาก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ทำให้เราสองคนได้ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เสริมพลังบวกของชีวิตคู่ของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ
จุดนี้แหละครับที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกรักอาวียองนะครับแล้วมันทำให้ผมเนี่ยรักตัวเองมากขึ้นเลยครับ
ให้มันกลับมามีความสดใสมากขึ้นและจะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ
เดี๋ยวรักอาวียองมากกว่าแฟนไหม อันนี้ตอบไงดี